ผู้ชายคนนี้ฟังในหัวใจ สิจดจำไว้จนฮอดมื้อตายเว้าบ่อายไผ อยู่ดีมีสุขมีแผ่นดินอยู่เป็นย้อนผู้ใด
เป็นย้อนผู้ใด
ชายชาติทหารจากอีสานใต้จำชื่อเพิ่นไว้เล่าให้หลานฟัง
ฟัง
ด้วยความเดียงสากระเป๋าพาดมาเช้ายี่สิบหก ฝนทานรก จากพวกรุกรานลอยข้าม
ฝั่ง
ฝั่งไทย
ไทย
เด็กน้อยผู้เฒ่า
เล็กน้อยผู้เฒ่าต้องแล่นหนีตายเข้าหลุม
ต้องแล่นหนีตายเข้าหลุมหลบภัย
หลบภัย
จักแม่น
จักแม่นว่าลูกผู้ใด
ว่าลูกผู้ใด แล่นสวนทางไปเฝ้าแนวชาย
แล่นสวนทางไปเข้าแนวชายแด
แดน
น
เสียงดังสะท้านจำหนีจากบ้านเอาชีวิตไว้ ก่อน ต้องเปลี่ยนที่นอน รอฟังข่าวร้ายไปตายภัย
สวัสดีครับผมผู้ติดตามเพจ บอยสิริชัยนะครับ เช้าของ
ลูกชายไผนอมาเสี่ยงชีวิต
วันที่เช้าพะนะ
รักษาผู้ทำหนู
บ่ายของ วันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมครับผม
รักษาชาติ ป้องกันศัตรู
วันสุดท้ายของเดือน
ให้หูเพิ่นคือทาง
สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจ สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจ
เฝ้าประจำการบ่ยานกระสุนบ่ยาน
ในทุกๆส่วนก็ต้อง รับ สภาวะในช่วงสิ้นเดือน
ถ้าเสือกเหยียบย่ำคนไทยบ่ร่างกาย
ในแต่ละครอบครัวก็ต้องจ่าย ค่าน้ำค่าไฟ
ขอป้อง
ใช่ไหมครับ
กัน
ในส่วนของการทำงานหนึ่งสิ
นอกนั้นใส บ่ต้องกังวล
นายจ้างก็ต้องเป็นวันที่ต้องจ่ายเงินลูกจ้างแต่ว่าถ้ามาตรฐานแล้วก็
ทั้งนั้น ยอมรับ หัวใจสั่นแต่เพื่อลูกหลานพร้อมถวายชี
บาง บริษัทจังสิก็สิจ่ายกันประมาณ
วิต ขอสดุดี
ยี่สิบเก้า สามสิบเนี่ย
ใช้คนนี้ฟังในหัวใจ
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ
สิจดจำไว้
วันเงินเดือนออก
จนฮอดมื้อตายว่า
หลายคนก็ได้รับเงินแต่ว่าหลายคนก็ได้จ่ายเงินในช่วง
อายไผ อยู่ดีมีสุข
ช่วงสิ้นเดือนแบบนี้นะครับ
มีแผ่นดินอยู่เป็น
ธรรมดาล่ะครับหาได้ใส่ไปน้ำมันมัน
ผู้ใด ชายชาติทหารจากอีสานใต
มัน อ่าเขาเรียกว่ากลไกทางสังคมมันจะจัดทุกอย่างให้มันสมดุล
้ เสือไว้ ลา ฟัง
คนเฮ็ดหลายกับเมื่อยหลายเขาก็อาจสิได้หลายแต่อาจสิต้องลงทุนหลายหรือแบกรับ
ด้วยความเดียงสา
อ่าความเสี่ยง
กระเป๋าพาดมาเช้า
หลายนะฮะ เฮาได้น้อยเฮาก็อาจสิบ่ได้เมื่อยหลายส่ำเขานะครับ
กับ
ฉะนั้น
ลอยข้า
อ่ามัน ทุกอย่างมันคือคำตอบนะฮะ
ต้องแล้วตาย
มัน เฮาสิไปอาศัยได้เรื่องโชคชะตาวาสนานี่บ่ได้นะครับผม ผมก็เช่นเดียวกันครับก็ทำงานอยู่สารคามนะครับ เมื่อวานไปขอนแก่นมาแต่ว่ากลับมาหอดบ้านประมาณสองทุ่มนะครับเมื่อคืน ตอนนี้ก็ยังมีการเตรียมในส่วนของพื้นที่ที่จะรองรับ สมาชิกใหม่ทั้งเก่าและใหม่ที่เราจะปฐมนิเทศกันวันที่แปดนะครับ ปฐมนิเทศกันวันที่แปด สิงหาคมที่จะถึงนี้นะฮะ ก็สิได้เริ่มซ้อมกันซึ่งในกิจกรรมปฐมนิเทศเราก็จะมีการอบรมคุณธรรมจริยธรรมนะครับมีการต้อนรับอย่างเป็นทางการแนะนำ ในส่วนของพื้นที่ที่เราจะมาอยู่อาศัยในช่วงซ้อมนั่นก็คือบ้านพักนะครับว่าห้องน้ำอยู่ตรงไหนห้องนอนอยู่ตรงไหนห้องซ้อมอยู่ตรงไหนโรงอาหารอยู่ตรงไหนนะฮะที่หลับที่นอนกันนอนกันยังไงกินกันยังไงเราจะมาทำความรู้จักกันในวันแรกนะครับแล้วก็ตลอดถึงการเดินสายนะฮะทุกคนจะได้ ดูแลกันแบบไหนนะครับเราต้องทำอะไรหลักการใช้ชีวิตในการทำงานในวงหมอลำนะครับก็แค่ภาคเช้านะครับภาคบ่ายของวันที่แปดพอดีผมมีงานคอนเสิร์ตอยู่สารคาม ครับผม ก็ผมก็เตรียมพื้นที่ที่จะรับน้องรับเด็กครับก็ เตรียมที่หลับที่นอนไว้ให้นะครับห้องนอนก็จะเป็นห้องแอร์ทั้งหมดแต่ก็พักรวมนะครับห้องน้ำสะดวกสบาย นะฮะมีโรงอาหารมีอย่างแบบชัดเจน นะครับ วันแรกที่เรามาเนี่ยเราก็จะได้ช่วงท้ายกิจกรรมปฐมนิเทศนี่ครับเราก็จะมีการ แบ่งเวรกลุ่มเพื่อรับผิดชอบทำความสะอาดบริเวณบ้านพักนะครับกสิแบ่งเวร นะฮะ ซอยกันทำความสะอาดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ทุกๆปีนะครับวัฏจักร นะครับซ้อมเดือนปลายเดือนกันยาก็ได้เปิดวงก็ได้เดินสาย นะฮะเดินสายฮอดมิถุนาเขาก็กลับขึ้นมาเก็บสิ่งเก็บ